สวัสดีครับ สอนเปิดหน้าจอค้าง ป้องกันไม่ให้เข้าสู่โหมด Sleep หรือหน้าจอมืดเร็วเกินไปนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ ต้องการสนับสนุนช่องเริ่มต้นเดือนละ 35 บาท ปุ่มสมัครอยู่ใกล้ๆปุ่ม Subscribe ขอบพระคุณมากๆครับ 2 วิธีครับ วิธีแรกตั้งค่าเกี่ยวกับโหมดการแสดงผล วิธีที่ 2 เกี่ยวกับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ถึงแม้ว่าคุณจะตั้งค่าโหมดการแสดงผล เดี๋ยวมันก็มืด เดี๋ยวมันก็ปรับสีทึบลงไปนะครับ หน้าจอสำหรับเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เปิดหน้าจอค้าง ในกรณีที่บางคน stream หน้าจอบรรยายเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ปัญหาจอมืด เจอกันบ่อยมาก วิธีแก้แบบชะงัดเลยนะครับ คือเข้าสู่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เปิดยังไง กดเข้ามาที่ตั้งค่าแล้ว คุณผู้ชมสังเกตด้านล่างนะครับ ส่วนมาก Android อยู่ด้านล่างตรงนี้ กดเข้าไปที่เกี่ยวกับ เพื่อจะกดย้ำๆบริเวณหมายเลขบิวเลื่อนหาเกี่ยวกับข้อมูลซอฟต์แวร์ คือหมายเลขบิวจะอยู่ในหัวข้อใดก็ตามนะครับ มันแล้วแต่รุ่น Oppo Vivo Asus Samsung นะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เมื่อเจอสมมุติกดเข้ามาในส่วน ASUS อยู่ในข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ เจอหมายเลขบิวแล้วให้กดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 6-7 ครั้งครับ เขาจะบอกว่าคุณกำลังจะเป็นนักพัฒนาในอีกไม่ช้า คุณกดย้อนกลับเลื่อนหาหัวข้อนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ เจอแล้วครับ มันเด้งขึ้นมาแบบนี้ ตอนแรกไม่มีนะครับ เมื่อคุณเปิดแล้วเด้งขึ้นมา กดเข้าไปครับ เพื่อไปเปิดหน้าจอค้าง อันดับแรกเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ กดตกลง เขาอาจจะเตือนนะครับ แต่จริงๆไม่มีปัญหาครับ แค่เตือน เพราะว่าถ้าคุณเปิดมั่วมีปัญหาแน่ ดังนั้นไม่ควรเปิดมั่วนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดหน้าจอค้าง เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถ stream หน้าจอมือถือได้อย่างคล่องแคล่วครับ ถ่ายทอดหน้าจอไปที่คอมพิวเตอร์หรือไลฟ์สดบรรยายต่างๆนะครับ ผ่านโปรแกรม stream อย่างเช่น AZ Screen หรือโปรแกรมต่างๆ ในทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถ stream หน้าจอมือถือได้ ปัญหาหน้าจอมืดก็จะหมดไปนะครับ จากนั้นครับแถมให้นิดนึง อยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ กรณีภาพที่มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ภาพเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ผมแนะนำนะครับให้ปิดนะ ภาพเคลื่อนไหวปิด จะดูลื่นมากขึ้นนะครับ เพราะไม่มีเอฟเฟกต์มากวนใจในการ stream แน่นอนมันต้องดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันอาจจะกระตุกนะครับ ใช้สัญญาณเน็ตใช้สัญญาณต่างๆครับ ถ้าคุณปิดภาพเคลื่อนไหวมันมีความรวดเร็วสูงนะครับ เลื่อนแบบนี้ครับ ไม่หน่วงนะครับ เพียงเท่านี้คุณสามารถ stream หรือบรรยายหน้าจอได้แบบรวดเร็วนะครับ เจอแล้วครับ แสดงการแตะหัวข้อ Input เปิด โอเค เพียงเท่านี้ครับ เห็นไหมครับ จุดสีขาวนี่คือการแสดงการแตะในการบันทึกอัดหน้าจอสตรีมไลฟ์สด หน้าจอมือถือ หมดปัญหาหน้าจอมืดนะครับ โหมด Sleep โอเคครับ ก็จบลงไปเกี่ยวกับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เพียงเท่านี้ครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งค่าอย่างไรในมือถือก็ไม่มีปัญหานะครับ กรณีที่ต้องการตั้งค่าในเครื่องทำยังไง หัวข้อนี้มันไม่ตรงกัน ผมจึงพูดแบบสากลใช้ร่วมกันได้คือเปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แต่ถ้าต้องการตั้งค่าในเครื่อง ส่วนมากนะครับ มีหัวข้อเพิ่มขึ้นมาคือคำว่าการแสดงผล จะอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ มันไม่แน่ครับ โดยเฉพาะ vivo ครับ หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา สรุปว่ามันอยู่ในเกี่ยวกับการแสดงผล ผมใช้อยู่คือ ASUS นะครับ กดเข้ามาแล้วสังเกตคำว่า Sleep ครับ นี่ ASUS หาเจอง่ายเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ไม่เคยหมดเวลาคือเปิดหน้าจอค้างนะครับ เวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์โทรศัพท์เขาจะทำงานทำให้ภาพสลัว เปิดหน้าจอแต่ว่าคล้ายๆลดแสงลงไปถึงระดับต่ำสุดนะครับ แต่หน้าจอยังค้างอยู่นะครับ ถึงแม้ไม่เข้าโหมด Sleep หน้าจอมืดแต่ยังเป็นภาพสลัว ซึ่งมีผลต่อการสตรีมหน้าจอนะครับ ต่อให้คุณเปิดโหมดนี้ก็ตามนะ ดังนั้นเอาชัวร์ๆไปที่โหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ในหัวข้อที่ผมบรรยายค้างแสงสว่างเต็ม แต่ปัญหาแต่ระวังนะครับ เมื่อทำงานเสร็จสิ้นสตรีมหน้าจอต่างๆ เสร็จสิ้นแล้วให้เข้าไปปิดนะมิเช่นนั้นหน้าจอคุณเปิดแบบนี้อาจจะทำให้จอเสื่อมได้นะครับ เพราะว่าเปิดแสงเต็มเต็ม max นะแล้วมันไม่ปิดหน้าจอถ้าคุณไม่กดปุ่ม on off ต้องระวังนะครับ เมื่อเปิดแล้วก็ปิด แค่กดปุ่มเดียวครับ ปิดทุกอย่างการตั้งค่าล้างทั้งหมดครับ ประสบปัญหาผมก็เช่นเดียวกัน ผมเล่าในเรื่องสิ่งที่ผมแก้ปัญหา สิ่งต่างๆ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ในส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อุบไว้ก่อน เพราะว่าผมยังคิดไม่ออกนะ พยายามทำคลิปทุกวันครับ เพื่อคุณผู้ชม
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ